สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่พบอิทธิ์พิชิตโชคอีกครั้งครับกับผางามเกมนะครับผจญภัยในสายหมอกและตอนนี้ฮะเดินทางมาถึงเกมที่สามเรียบร้อยแล้วตัวแทนของแต่ละสียืนเรียงกันอยู่ตรงนี้แล้วครับหลังจากที่ซ้อมกันไปเป็นอย่างดีวันนี้ต้องเอาใจช่วยน้องคนนี้สักหน่อยแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นเยาวชนคนเดียวในทีมนะฮะและเกมนี้คือเกมหน้าคุกกี้ฮะ กติกาก็คือหลังจากผมให้สัญญาณนะครับเอาคุกกี้วางบนหน้าผากนะฮะและทำยังไงก็ได้ฮะให้คุกกี้เข้าปากของเราโดยห้ามใช้มือเด็ดขาดและเพื่อความสะใจของคุณผู้ชมให้มีการตามตีเสมอได้ขอสองชิ้น ขอสองชิ้นนะฮะพร้อมไหมฮะ ถ้าสีไหนชนะเหมือนเดิมนะฮะรับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนตอนนี้สีฟ้ารับไปแล้วหนึ่งร้อยสีม่วงหนึ่งร้อยเขียวกับชมพูยังไม่มาออกแรงเชียร์กันนิดนึงถ้าพร้อมแล้วรอสัญญาณจากผมนะครับนับหนึ่ง สองสามไปฮะ ไปแล้วฮะดูฮะโอ้โหหล่นไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยหงายท้องฮะคุณผู้ชมฮะดูดูดูสีม่วงดูสีม่วงดูดูสีม่วงดูสีม่วงดูสีม่วงโอ้โหไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับดูดูดูสีชมพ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 ู ล่วงล่วงละเนระนาดแล้วคุณผู้ชมครับล่วงล่วงแล้วฮะโอ้โห เอาละฮะเสียของฮะเสียของฮะโอ้โห แล้วมีโอกาสหลอดเดียวและใครได้นะฮะหลอดเดียวนี้ใครได้นะฮะอันเดียวชนะไปเลยอันเดียวชนะไปเลย เออใครได้มากสุดชนะนะฮะโอ้โหพี่เปิ้ลโอ้โหดูพี่เปิ้ลฮะดูพี่เปิ้ลและชมพูไปหนึ่งแล้วอีกหนึ่งชมพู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 ชมพูดูชมพูคุณผู้ชมคุณผู้ชมโอ้โหเสียดายเฮ้ยได้แล้วเหรอ ได้หนึ่งแล้วเหรอ เออเอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ชมพูกับฟ้าชมพูกับฟ้า ชมพูกับฟ้าเรียบร้อยครับโอ้โห สีชมพูนี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้แชมป์ของเรายิ้มให้ดูนะฮะยิ้มฮะยิ้ม ดำปื้อเลย <laughs> โอ้โหคุณผู้ชมครับสีชมพูชนะไปสองชิ้นเลย สองชิ้นเลยใช่ไหมโอ้โหแล้วเหลืออันสุดท้ายพอดีเลยนะแม่รู้สึกไงครับแชมป์ครับ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยใช่ไหมฮะนิดหน่อยนี่อะไรครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยหรือว่าดีใจนิดหน่อยฮะ
ดีใจนิดหน่อยครับ
ดีใจนิดหน่อยแต่คะแนนไม่หน่อยนะครับเพราะว่าสีชมพูตามมาแล้วหนึ่งร้อยคะแนน คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเทปหน้าฮะเกมสุดท้ายแล้วนะมาดูกันว่าใครเจ๋งกว่ากันตอนนี้รู้สึกว่ามีสีเขียวที่ยังไม่มาสีเขียวออกแรงนิดนึงนะสีเขียวออกแรงนิดนะถ้าสีเขียวชนะบอกตามตรงว่าเดี๋ยวมีดวลกันยกสุดท้ายแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้เราทุกคนจากผางามเกมลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับ